ประกาศผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ สองห้าหกห้า ซึ่งเป็นการประกาศรอบแรกในชุดที่ห้า สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายนถึงวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา รวมถึงผู้ที่เคยลงทะเบียนไปแล้วก่อนหน้านี้ และได้มีการแก้ไขสถานะแก้ไขข้อมูลการลงทะเบียนให้ถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วน ก็สามารถไปติดตามการประกาศผลการลงทะเบียนรอบแรกในชุดที่ห้าได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม หกห้า นี้เป็นต้นไป ทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าทางเว็บไซต์ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะไปที่หน่วยลงทะเบียนให้ทางเจ้าหน้าที่เขาดูการประกาศผลให้ท่านก็ได้นะครับ ซึ่งนี่เป็นประกาศผลรอบแรกในชุดที่ห้าแล้วนะครับ หากข้อมูลถูกต้องสมบูรณ์ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรต่อ เดี๋ยวไปรอการประกาศผลรอบตัดสินในเดือนมกราคมปี หกหก ต่อไป แต่ถ้าเกิดประกาศผลรอบแรกแล้วแจ้งว่าข้อมูลการลงทะเบียนสถานะของท่านไม่สมบูรณ์ เขาก็จะบอกว่าไม่สมบูรณ์ตรงไหน ขาดตกบกพร่องขาดเอกสารอะไร ท่านก็นำเอกสารที่ยังไม่ถูกต้องสมบูรณ์ไปยื่นเพิ่มเติมที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่ของท่าน เพื่อให้ข้อมูลถูกต้องสมบูรณ์ จากนั้นถ้าข้อมูลถูกต้องสมบูรณ์ ท่านก็รอการประกาศผลรอบตัดสินในเดือนมกราคมปี หกหก เช่นเดียวกัน ซึ่งการประกาศผลการลงทะเบียนรอบแรกนั้นจะทยอยประกาศทุกวันศุกร์นะครับ ทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และ ไปติดตามได้ที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่นะครับ ก็จะดูว่า ข้อมูลว่าท่านโสด โสดจริงไหม มีครอบครัว มีคู่สมรส ชื่อนี้นามสกุลนี้ มีบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย กี่คน ชื่อนี้ นามสกุลนี้ถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ เอาข้อมูลตรงนี้ให้ถูกต้องครบถ้วน แก้ไขให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปสู่ขั้นตอนการคัดกรองคุณสมบัติว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ได้หรือไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ สองห้ หกห้า นะครับ ซึ่งการตรวจสอบนั้นก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือผู้ที่ไม่มีครอบครัว กลุ่มนี้ก็จะตรวจสอบคุณสมบัติรายบุคคลอย่างเดียวเลย เพราะว่าท่านไม่มีครอบครัว ไม่มีคู่สมรส ไม่มีบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เพราะฉะนั้นเมื่อตรวจสอบหลักเกณฑ์ส่วนบุคคลของท่านแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรายได้ทรัพย์สิน หนี้สิน การถือครองเอ่อ บ้านหรือว่าที่ดินถ้ามีเนี่ย ถ้าเกิดไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ท่านผ่านเกณฑ์ ท่านก็จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เลย แต่ถ้าเกิด กลุ่มผู้ลงทะเบียนที่มีครอบครัว อันนี้ก็อาจจะเพิ่มขั้นตอนอีกนิดนึงว่า ถ้าเกิดท่านผ่านเกณฑ์รายบุคคลแล้ว ก็ต้องไปตรวจสอบหลักเกณฑ์ค่าเฉลี่ยในรายครอบครัวของท่านด้วย ว่าท่านผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์ ก็คือถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวเนี่ยต้องผ่านทั้งหลักเกณฑ์รายบุคคล และหลักเกณฑ์ค่าเฉลี่ยรายครัวเรือน จึงจะถือว่าผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ นะครับ ซึ่งการประกาศผลรอบตัดสินทั้งหมดก็จะประกาศในช่วงเดือนมกราคมปี สองห้าหกหก และถ้าประกาศแล้วท่านใดผ่านเกณฑ์ท่านก็ไปยืนยันตัวตนเพื่อเตรียมใช้สิทธิ์บัตรรุ่นใหม่เลย แต่ถ้าเกิดประกาศมาแล้วท่านไม่ผ่านเกณฑ์ ท่านยังมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ให้ทางหน่วยงานภาครัฐเขาตรวจสอบใหม่ได้ว่าท่านผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์มีคุณสมบัติครบถ้วนหรือไม่ หากท่านยังคาใจอยู่ก็ยื่นให้เขาตรวจสอบใหม่ได้ อันนี้เป็นหลักเกณฑ์หลักการเบื้องต้นสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ซึ่งล่าสุดณตอนนี้ก็ยังคงเปิดรับลงทะเบียนอยู่นะครับ ก็มีการขยายเวลาการลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนก็ขอเชิญไปลงทะเบียนนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวเองผ่านหรือไม่ผ่าน ท่านไปลงทะเบียนไว้ก่อน อย่าไปฟังคนอื่นมากนัก เดี๋ยวท่านจะสับสน เพราะว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันค่อนข้างละเอียด บางท่านอาจจะเข้าใจผิด เพราะฉะนั้น ไม่แน่ใจอะไร ท่านไปลงทะเบียนไว้ก่อน และเดี๋ยวได้ไม่ได้ เดี๋ยวหน่วยงานภาครัฐ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบเอง และย้ำว่า ลงทะเบียนยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับ เพราะว่ายิ่งเร็วเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบเร็ว ถ้ามีข้อมูลต้องแก้ไขเพิ่มเติม ท่านก็ยังมีเวลาเยอะในการไปนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้ถูกต้องครบถ้วน